ใครมีกลิ่นเท้าเหม็นมากๆฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หมอแก้วแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้อาการเท้าเหม็นนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะใช้นี่อย่างแรกเลยคือ น้ำเปล่านะคะ ใส่ถังเอาไว้สำหรับแช่เท้านะคะ ปริมาณไม่ต้องเยอะมากนะคะ แค่พอสำหรับการแช่เท้าเรา อีกหนึ่งส่วนผสมหลักก็คือ นี่สารส้มนะคะ สารส้มเนี่ยถ้าเป็นผงๆแบบนี้จะใช้แค่หยิบมือเดียวนะคะ แช่ลงไปในน้ำประมาณ 10 นาที ถ้าใครมีก้อนสารส้มเนี่ยก็คือแกว่งในน้ำได้ประมาณสัก 10 รอบนะคะ ตัวสารส้มเนี่ยจะช่วยในการดับกลิ่นเท้าได้ดีนะคะ เพราะว่ากลิ่นเท้าเราเนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่สะสมเวลาที่มันมีเหงื่อออกนะคะ และถ้าจะให้ประสิทธิภาพดีก็คือ เอาก้อนสารส้มเนี่ยขัดที่เท้าเราด้วยบริเวณซอกเท้านะคะ มันก็จะช่วยในการที่จะลดเชื้อแบคทีเรียที่มีการติดอยู่ตามร่องซอกเท้าได้ดีนะคะ อีก เราทำอย่างนี้แช่เท้าทุกวันครั้งละ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ทำติดต่อกัน 1 สัปดาห์ โดยอย่าลืมว่ารองเท้าและถุงเท้าเนี่ยเราจะต้องหมั่นซักแล้วก็ตากแดดให้สะอาด เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วย เพียงแค่นี้เนี่ยกลิ่นเท้าของเราก็จะหมดไปแล้วค่ะ